สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมวิชัย ptt นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับตัวเครื่องปลูกอ้อยนะครับ อาจจะเคยรีวิวไปแล้วนะครับบังเอิญว่าวันนี้เรามาจอดใกล้ๆกันนะครับ วางคู่ใกล้ๆกันกับตัว sp เก้าสองศูนย์ นะครับ แต่ตัวนี้เป็น sp หกสองหนึ่ง นะครับ เหมาะสำหรับรถ เจ็ดสิบ แรงลงมานะครับ เจ็ดสิบ แรงลงมาจนถึงรุ่น M นะครับ นะครับ รุ่น L ใช้ไม่ได้นะครับ รุ่น L ยกไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใหญ่มากนะครับ เนี่ยฮะเขาเขียนไว้นะครับ นี่นะครับ เหมาะสำหรับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ แล้วก็ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องปลูกอ้อยคูโบต้านะครับ นี่นะครับ คู่มือนะครับ คนไทยไม่ค่อยดูคู่มือนะครับ ใช้ประสบการณ์นะครับ เหมือนซื้อรถมา มาก็น้อยคนครับที่มันเปิดดูคู่มือก่อนขับนะครับ พอมาถึงก็สตาร์ทเครื่องไปเลยนะครับ ดูแค่ว่าไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟท้าย ดูคันเกียร์คันเร่งอยู่ตรงไหน เบรกอยู่ตรงไหนก็ไปแล้วครับ ให้ดูความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างระหว่าง M อ่าไม่ใช่ sp หกสองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นร่อง อ่า เดี๋ยวนะ ผมดูหน่อย ประมาณ สามสิบห้า เซนนะครับ ถามว่าเหมาะไหมเหมาะนะครับ เหมาะสำหรับ อ่า ปลูกก็ไม่ ไม่ถือว่าแคบเกินไปนะครับ ร่องก็ใช้พอดีพอดี แต่ถ้าเป็นแล้วเขาจะไม่มี อ่า หัวเปิดตรงกลางนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นหัวหมูแบบนี้เลยปิดแบบนี้นะครับ คือตัวนี้ก็จะกินแรงรถนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีดินทะลุนะครับ ซึ่งมาดูกับตัว sp เก้าสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้สำหรับ เอ็ม เก้าห้า นะครับ หรือ หนึ่งร้อยแปด นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยฮะ จะมีรูตรงกลางนะครับ รูตรงนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ รูตัวนี้ให้ดินผ่านได้นะครับ ให้ดิน ดินก็จะเข้าไปในช่อง ช่องตรงนี้นะครับ นะฮะ ก็จะแบ่งช่อง ดินก็จะไป ไปกองลอยตรงกลาง ทำให้ อ่า อ้อยก็จะแบ่งเป็นร่องๆนะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ร่องนี้เป็นร่องๆ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ เซนนะครับ แต่เขาบอกว่าเป็น สี่สิบ เซนนะ แต่ผมดูเนี่ยยังกับ ห้าสิบ เซนเลยนะ แป๊บนึงนะครับ ครับ เนี่ยฮะ ข้างหลังนะครับ กว้างมากครับ ผมว่า ห้าสิบ เซนได้ครับ แต่เขาวัดตรงนี้ครับ วัดตรงไอ้ ไอ้ ไอ้ละแนงตรงเนี้ยนะ ความห่างมันเนี่ย ไอ้ ไอ้ตรงเนี้ย ตรงไม้กั้นเขาเรียกว่ากาดกั้น กาดกันอ้อยไม่ให้ไหลเข้าหากันนะครับ ผมมีความรู้ เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการปลูกอ้อยนะครับ บางท่านก็อาจจะ ไม่รู้นะครับ แต่บางท่านก็อาจจะเชี่ยวชาญแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัย ในข้อมูลนะครับ ก็คือ อ่า เวลาปลูกนะครับ แขนกลางไม่อย่า อย่าขัน อย่า อย่าให้มันสั้นเกินไปนะครับ แขนกลางต้องยาวแล้วก็ท้ายตรงเนี้ย อ่าให้มันถ้าให้ดีนะครับ ให้มันอ่าระนาบนะครับ จะมีแนวระนาบไปอยู่ ให้มันระนาบกับพื้นนะครับ ปรับแขนกลางเวลาวางลงแล้วให้มันระนาบกับพื้นนะครับ ปรับแรงดันน้ำมันให้พอดีกับน้ำหนักของเครื่องปลูกนะครับ แล้วก็อ่าไม่ใช่แขนกลางสั้นเนี่ยเพราะแขนกลางสั้นเนี่ย ไอหัวหมูมันขมำลงไป นะฮะไม่รู้จะอธิบายไงนะ หัวหมูมันจะ มันจะดิ่งอย่างนี้ครับมันจะดิ่งลงไปนะครับพอหัวหมูมันดิ่ง อ่าอ้อยข้างหลังเนี่ยไอตัวกาดข้างบนข้างหลังเนี่ยมันก็จะ อ่ากันกันไม่อยู่นะครับ กาดกันอ้อยเนี่ยจะกันไม่อยู่ มันก็จะลอยขึ้น พอเป็นลอยขึ้น อ้อยก็จะไหลเข้าหากันนะครับทำให้ร่องอ้อยเนี่ย แคบนะครับ เวลาปลูกแล้วอ้อยเกิดมันจะร่องแคบนะครับ ซึ่งเจตนาตัวนี้เขาให้ร่องกว้างๆนะครับ เหมาะสำหรับแปลงใหญ่ๆใช้รถตัดอย่างเงี้ยครับ แต่บางคนก็ไม่ชอบเขาบอกว่า มันมีหญ้าเกิดตรงกลางนะครับ แต่ถ้า การบำรุงรักษาดีๆมันมันมันผลผลิตมันดีนะครับ ยิ่งร่องกว้างก็ จำนวนต่อตันต่อไร่ก็เยอะขึ้นนะครับ อันนี้นี้เป็นข้อมูลนะครับ นะฮะเวลาตั้งให้ให้มันระนาบอย่างนี้นะครับ แขนกลางส่วนมากคนน่ะดึงแขนกลางแขนกลางตัวที่ตัวนี้นั่นคือแขนกลางนะครับ แขนกลางสั้นเกินไป สั้นเกินไปก็หน้ามันทิ่มครับ หลังลอย หลังลอยแล้วกาบมันกันไม่อยู่อ้อยก็ไหลเข้าหากัน อันนี้คือแค่นั้นเองนะครับ แต่วางถ้าถ้าวางเสมอให้มันเสมอแบบนี้นะครับ มันก็จะลงเท่ากับที่เราไถไว้นะครับ เราไถไปลึกแค่ไหนก็ลงเท่านั้นนะครับ อันนี้คือเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับ ทางผู้ติดตามหรือ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หรือผู้ที่เข้ามารับชมได้ทราบเหมือนกันนะครับ เป็นข้อมูล หลายๆหลายๆท่านบอกว่าปลูกเครื่องปลูกทำไมมัน ไม่กว้างอ่าไม่กว้างเพราะตรงนี้แหละครับ เหตุก็คือเราปรับแขนกลางสั้นนะครับทำให้กาดข้างหลังมันมันไม่กันอ้อยนะครับ พอมันไม่กันอ้อย อ้อยก็ไหลเข้าหากันทำให้อ้อยเป็นร่องแคบลงนะครับแค่นั้นเองนะครับ นะฮะ เนี่ยฮะ คือถ้าช่องรับอ้อยกว้างๆอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเลยเอเลยนะครับ เรื่อง อ้อยติดนะครับบางคนบอกอ้อยมันติดอ้อยมันติดเพราะคุณไม่เอาใบออกครับ ก็ตอนที่คุณขึ้นเรียงนะครับ คุณต้องเอาใบออกนิดนึงนะครับนะครับ นี่นี่หกสองหนึ่งนะครับ ต้องเอาใบใบอ้อยออกนะครับ เพื่อ ให้อ้อยมันสะอาดครับ จะได้ไม่ติดกันนะครับ จะไหลไหลลงช่องนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยผมชอบคูโบต้าตรงนี้นะ ผมจะบอกเลย เป็นอะไรที่ไอเดียดีมาก ใครๆไม่เคยปลูกจะไม่รู้ครับ ว่ามันมีประโยชน์ยังไงตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ ถ้าดินเหนียวดินเปียกนะครับ พอดินมา ติดตรงเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยไม่หมุนครับ ไม่หมุนเลย พอไม่หมุนมันก็คูดไปกับดิน คูดก็เป็นอ่าร่องก็ไม่สวยครับ บางทีก็กลบบางทีก็ไม่กลบ แต่พอถ้ามีตัวนี้ปั๊บเนี่ยมันจะกลิ้งตลอดเลย เขาเรียกว่าเป็นเดือยออกมาเนี่ย เห็นไหม อันนี้เป็นเทคโนโลยีนะที่เขาออกแบบได้ดีผมผม ผมชอบครับตรงนี้ผมชอบนะครับ ออกแบบได้ดี นะครับ พอมันกลิ้งมันก็จะตัวนี้เป็นเดือยไปหมุนหมุนหมุนมันก็จะพาไป ดินมันก็ตัวนี้ตัว ตัวคัดดินตัวนี้ก็จะหลุดออก แต่ถ้าไม่มีตัวนี้พอมาโดนตัวนี้เยอะๆพอดินมันเหนียวใช่ไหม มันก็ไม่หมุนนะครับ อันนี้คือเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประสบการณ์นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากสาระดีๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ผม ออกนิดนึงครับ นะฮะ เครื่องปลูกมันแล้วก็มีนะ <laughs> อึ๊บ เดี๋ยวนะราคาลบไปแล้วอ่า ตัวนี้เหมาะนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้อ่าเวลาซื้อนะครับถ้าเป็นรถแปดห้าอยากได้คุณต้องซื้อเงินสดนะครับ ถ้าคุณซื้อเงินผ่อนคุณต้องซื้อเก้าห้านะครับพร้อมผ่อนกับตัวรถนะครับเพราะว่าเขา ลิสซิ่งจะให้อยู่แค่สามรุ่นนี้นะครับที่ผ่านกับลิสซิ่งผ่อนกับตัวรถได้นะครับ โอเคครับผม ฝากคลิปดีๆครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่คูโบต้าจากเกษตรยนต์นะครับ อ่าจะมีสาขาศรีบุญเรืองนะครับแล้วก็สำนักงานใหญ่ที่ หนองบัวลำพูนะครับผม ท่านใดที่จะเข้ามาหรือไลน์มาสอบถามหรือโทรมาสอบถามได้นะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับท่านไหนที่ตอบช้าที่ผมตอบช้าก็ต้องขออภัยนะครับบางทีก็ติดภารกิจนะครับผม นะครับ ใครที่อยากได้รถนะครับเนี่ย ไม่มีแล้ว <laughs> สั่งจองได้ครับต้องสั่งจองแล้วตัวนี้นะครับต้องจองนะครับยื่นเรื่องไว้รอเลยนะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับ เป็นอะไรที่ อ่ารู้สึกว่ามีคนนิยมมากๆนะครับมีคนนิยมมากๆนะครับ รถเราน้อยแล้วครับเพราะว่าอ่าอะไรไม่ค่อยมีนะครับ ติดเรื่องสถานการณ์โควิดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ